สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่เกินคาดมากๆครับฟุตซอลทีมชาติไทยมีการจัดอันดับจากทางด้าน FIFA ประกาศออกมาเป็นครั้งแรกนะครับในการจัดอันดับฟุตซอลโลกซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โห World Ranking ของฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับติดท็อป 10 ของโลกด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นได้ขนาดนี้โดยทางด้านสหพันธ์ฟุตซอลนานาชาติครับหรือว่า FIFA เผยการจัดอันดับฟุตซอลของโลกนะครับเป็นครั้งแรกออกมาแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่มีการจัดทำ ranking อย่างเป็นทางการโดยทีมชาติไทยครับติดท็อป 10 ของโลกรั้งอันดับที่ 9 ของโลกครับคุณผู้ชมมีคะแนนอยู่ที่ 1,316.27 คะแนนครับแล้วก็เบอร์ 1 เนี่ยจะเป็นของประเทศบราซิลนะครับมีคะแนนอยู่ที่ 1,568.41 คะแนนโดยอันดับฟุตซอลโลกที่ติดท็อป 10 นะครับก็คืออันดับที่1ถึง10 ก็คือดังนี้ครับคุณผู้ชม อันดับ1นะครับเป็นของบราซิลนะครับมีคะแนน 1,568.41 คะแนนอันดับที่2ของโลกครับจะเป็นทางด้านโปรตุเกสนะครับมีคะแนน 1,527.61 คะแนนอันดับ3เป็นสเปนมี 1,514.42 คะแนนอันดับ4คืออิหร่านครับมี 1,469.33 คะแนนซึ่งอิหร่านก็ถือว่าเป็นอันดับ1ของทวีปเอเชียนะครับแล้วก็อันดับ5ก็คืออาร์เจนตินามีคะแนน 1,439.74 คะแนนอันดับที่6เป็นโมร็อกโกมีคะแนน 1,430.55 คะแนนอันดับ7รัสเซียมี 1,425.36 คะแนนอันดับ8คาซัคสถานมี 1,422.28 คะแนนแล้วก็อันดับ9เป็นไทยแลนด์ของเรานะครับโอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยคุณผู้ชมมีคะแนน 1,316.27 คะแนนแล้วก็อันดับที่10เป็นฟรังก์นะครับฝรั่งเศสมีคะแนน 1,291.70 คะแนนครับนี่คือติดท็อป 10 อันดับที่ 1-10 ของโลกสำหรับฟุตซอลนะครับต้องบอกเลยว่า ทีมชาติไทยนะครับสุดยอดมากๆไม่คิดว่าการจัด ranking ของฟุตซอลในครั้งนี้จาก FIFA ที่มีการประกาศเป็นครั้งแรกเนี่ยฟุตซอลทีมชาติไทยถือว่าเกินคาดมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมจากการที่ FIFA ได้จัด ranking เป็นครั้งแรกแล้วก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแบบนี้นะโดยที่เมื่อก่อนที่เราได้รับข้อมูลมาเนี่ยก็คือเหมือนกับมีเอกชนเนี่ยนะครับเขาจัดกันเองก็คือบางที่ก็บอก29ของโลกบ้างบางที่ก็บอกอันดับ25ของโลกบ้างบางที่ก็บอกอันดับ20ของโลกบ้างนะครับก็จัดกันไปตามที่เขาเข้าใจนะในส่วนของ ranking ของโลกนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย FIFA ประกาศออกมาแล้วอย่างเป็นทางการแล้วเขาก็จัดเป็นครั้งแรกด้วยนะครับสำหรับฟุตซอลนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดแล้วนะครับสำหรับ FIFA ทีนี้คุณผู้ชม อันดับฟุตซอลโลกของไทยเนี่ยอยู่ที่อันดับที่ 9 ของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจดจำ ข้อมูลนี้นะครับ แล้วก็โอ้โห ขอชื่นชมฟุตซอลไทยนะครับ คือในส่วนของ ผลงานนะครับ แล้วก็การแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เหมือนกับประมาณว่า ค่อนข้างที่จะ อยู่ในจุดที่ดีนะครับ โดยที่ไม่ได้ฟอร์มตกอะไรมากมาย แล้วก็ฟอร์มอาจจะไม่ได้โดดเด่นขึ้นไปเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ และที่ผ่านมาก็คือได้รองแชมป์ทวีปเอเชียนะครับ แชมป์เนี่ยก็เป็นอิหร่าน รองแชมป์ก็เป็นทีมชาติไทยอย่างนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมสำหรับแอดมินนะครับที่มองอย่างนี้ ทีนี้อิหร่านนะครับก็เป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียแน่นอน เพราะว่าเขาได้อันดับโลกอยู่ถึงอันดับที่ 4 ของโลกสำหรับฟุตซอลนะ ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้ประเภทชายนะครับ ทีนี้มีประเภทหญิงด้วยนะคุณผู้ชม ประเภทหญิงเนี่ยฟีฟ่าประกาศออกมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็โอ้น่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะ สำหรับประเภทหญิงนะครับ ฟุตซอลโลก World Ranking ฟุตซอลโลกเนี่ยนะ บราซิลนะครับได้อันดับที่ 1 ของโลกครับมีทั้งหมด 1,364.75 คะแนน อันดับ 2 เป็นสเปนนะครับ อันดับที่ 3 เป็นโปรตุเกส อันดับที่ 4 เป็นอาร์เจนตินา อันดับที่ 5 เป็นโคลอมเบียครับ ส่วนอันดับที่ 6 เป็นไทยแลนด์ครับคุณผู้ชม ฟังไม่ผิดนะ อันดับที่ 6 ของโลกครับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยมี 1,163.97 คะแนนนะครับ อันดับที่ 7 เป็นรัสเซีย อันดับที่ 8 เป็นอิหร่าน อันดับที่ 9 เป็นญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อันดับที่ 10 เป็นอิตาลี โอ้โห อันนี้ฟุตซอลหญิงนะครับ ทีมชาติไทย ranking อยู่ที่อันดับ 6 ของโลกครับคุณผู้ชม ปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ทีนี้ตัดไปที่ฟุตซอลโลกของทีมชายครับคุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับยังยืนยันว่าจะใช้อันดับโลกนี้นะเป็นทีมวางในการจับสลากฟุตซอลโลกด้วยนะครับในวันที่ 26 พฤษภาคมนี้ ซึ่งโดยทีมชาติไทยนะครับอยู่ในโถที่ 2 เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม อันนี้เดี๋ยวแอดมินทวนให้อีกครั้งหนึ่งโถที่1นะครับจะมีอุซเบกิสถาน ซึ่งเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นอันดับที่ 11 ของโลกนะครับอุซเบย์อยู่อันดับที่ 11 ของโลก เดี๋ยวแอดมินจะไล่เรียงอันดับโลกอีกครั้งในท้ายคลิปนะครับแล้วก็ บราซิลนะครับอันดับ 1 ของโลกอยู่โถที่ 1สเปนอันดับ 2 ของโลกอยู่โถที่ 1 โปรตุเกสอันดับ 3 ของโลกอยู่โถที่ 1 อิหร่านอันดับที่ 4 ของโลกอยู่โถที่ 1 อาร์เจนตินาอันดับที่ 5 ของโลกก็อยู่โถที่ 1 ครับ ทีนี้โถที่ 2 มีทีมไหนบ้าง มีโมร็อกโกอันดับที่ 6 ของโลก มีคาซัคสถานอันดับที่ 8 ของโลก มีไทยอันดับที่ 9 ของโลก มีฝรั่งเศสอันดับที่ 10 ของโลก มียูเครนอันดับที่ 12 ของโลก แล้วก็มีปารากวัยอันดับที่ 13 ของโลกครับ แล้วก็โถที่ 3 จะมีโครเอเชียอันดับที่ 14 ของโลก นิวซีแลนด์อันดับที่ 19 ของโลก เวเนซุเอลาอันดับที่ 21 ของโลก อัฟกานิสถานอันดับที่ 30 ของโลก คอสตาริกาอันดับที่ 31 ของโลก ทาจิกิสถานอันดับที่ 34 ของโลก แล้วก็โถที่ 4 ครับ มีทางด้านเนเธอร์แลนด์อันดับที่ 36 ของโลก กัวเตมาลาอันดับที่ 40 ของโลก ปานามาอันดับที่ 44 ของโลก แองโกลาอันดับที่ 47 ของโลก ลิเบียอันดับที่ 50 ของโลก แล้วก็คิวบาอันดับที่ 78 ของโลกนะครับ อันนี้เป็น 4 โถที่จะต้องมีการจับสลากคุณผู้ชมเพื่อที่จะทำการแข่งขันฟุตซอลโลกในปี 2024 ที่ทางเจ้าภาพอุซเบกิสถานจะจัดขึ้นนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็รอติดตามชมนะครับ ช่วงประมาณเดือนกันยายนนะคุณผู้ชมก็รอติดตามได้เลยครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราวัด ranking ของเอเชียนะครับ เราจะเป็นเบอร์ 2 โดยอันดับที่ 1 นะครับ เป็นอิหร่านครับ เป็นอันดับที่ 4 ของโลก เป็นเบอร์ 1 ของเอเชีย อันดับ 2 คือทีมชาติไทยครับ ซึ่งเป็นเบอร์ 9 ของโลกนะครับ เป็น อันดับที่ 2 หรือว่าเบอร์ที่ 2 ของเอเชียนะ ส่วนอันดับที่ 3 เนี่ยนะครับ ของเอเชียเนี่ยเป็นญี่ปุ่น ซึ่งญี่ปุ่นนะครับ อยู่ที่อันดับที่ 15 ของโลกครับ อันดับที่ 4 เป็นอินโดนีเซีย อยู่อันดับที่ 28 ของโลก อันดับที่ 5 เป็นเวียดนาม อยู่ที่อันดับ 33 ของโลก อันดับที่ 6 เป็นทาจิกิสถาน อยู่อันดับที่ 34 ของโลก อันดับที่ 7 เป็นคูเวต อยู่อันดับที่ 35 ของโลก อันดับที่ 8 คีร์กิสถาน อยู่ที่อันดับที่ 41 ของโลก อันดับที่ 9 อิรักครับ อันดับที่ 42 ของโลก แล้วก็ อันดับที่ 10 ของทวีปเอเชีย คือซาอุดิอาระเบีย ซึ่ง มีอันดับที่ 48 ของโลกนั่นเองครับ อันนี้เป็นในส่วนของรายละเอียด ฟุตซอลนะครับ วัดกันเป็น ranking ของทวีปเอเชียนั่นเองคุณผู้ชม และนี่ก็เป็นเรื่องของ ranking ของฟุตซอลครับคุณผู้ชม ก็คือวัดกันทั้งผลงานนะครับ แล้วก็สถิติคะแนนต่างๆ ที่แข่งขันกันผ่านมาทั้งหมดของฟุตซอลนะครับ ซึ่งวัดกันเป็น ranking ของระดับโลก ซึ่งทาง FIFA เองนะครับได้ ทำการประกาศ ranking เป็นครั้งแรกก็คือในตอนนี้นั่นเองสำหรับฟุตซอล เพราะว่ายังไม่เคยประกาศ ranking ออกมาเป็นเพียงทางด้านเอกชนทำขึ้นมาเท่านั้น ทีนี้นะครับเป็นทางการแล้วก็คือ FIFA ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับที่เป็น ประเภทชาย ก็คืออยู่อันดับที่ 9 ของโลก ส่วนประเภททีมหญิงอยู่อันดับที่ 6 ของโลกนั่นเองครับ คุณผู้ชมจดจำ ranking เอาไว้ตรงนี้เลย แล้วก็มาเป็นกำลังใจชมเชียร์ฟุตซอลไทยกันต่อไป ฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับที่เป็น ทีมชายเนี่ยจะแข่งขันกัน ฟุตซอลโลกในช่วงของเดือนกันยาถึงตุลาคมปี 2024 ที่จะถึงนี้มาชมเชียร์ให้กำลังใจกัน แล้วก็มาติดตามผลการจับสลากนะครับว่าจะ ออกมานะครับ ทีมชาติไทยจะอยู่สายไหน แข็งหรืออ่อนหรืออย่างไร เราก็มาติดตามกันต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ